จะพาไปเจาะลึกหนึ่งในกระบะสายแข็งที่คนไทยรอคอยมากที่สุดอย่าง Toyota Hilux ปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกจับตามองทั้งด้านสเปค เทคโนโลยีราคาและการทำตลาดในประเทศไทยรวมถึงภูมิภาคอื่นๆ แม้ว่ายังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ข้อมูลจากในและต่างประเทศทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่า Hilux ใหม่จะพัฒนาไปในทิศทางไหนและตอบโจทย์ผู้ใช้งานอย่างไรทั้งสายบรรทุก สายเดินทางและสายแต่ง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Hilux 2026 คาดว่าจะปรับโฉมใหม่แบบเต็มรูปแบบตามแพลตฟอร์ม TNGA-F ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับ Land Cruiser 300 Tacoma และ Tundra ในบางตลาดรูปลักษณ์จะดูแข็งแรงดุดันและสอดรับกับการใช้งานสมบุกสมบัน เส้นสายตัวถังชัดเจนขึ้นไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ Daytime Running Light กันชนหน้าดีไซน์หนาและทรงพลังกระจังหน้าใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับระบบระบายความร้อนที่ดีขึ้น ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีมิติ รับกับซุ้มล้อที่ดูแข็งแรงด้านท้ายมีไฟ LED แบบใหม่และฝาท้ายอาจมีฟังก์ชันผ่อนแรงในการเปิดปิด ล้ออัลลอยขนาดตั้งแต่ 17-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นและสีตัวถังคาดว่าจะเพิ่มสีพิเศษให้เลือกมากกว่ารุ่นก่อน ภายในห้องโดยสารของ Hilux 2026 มีแนวโน้มพลิกโฉมจากรุ่นเดิมอย่างชัดเจน ใช้วัสดุ soft touch หนังพรีเมียมและการจัดวางดีไซน์แบบรถ SUV มากขึ้นเบาะนั่งปรับไฟฟ้าช่องเก็บของเพิ่มขึ้นหน้าจอ Infotainment คาดว่าจะอยู่ที่ขนาด 10-12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัล HUD อาจมีให้ในรุ่นสูงสุดพนักวางแขนคอนโซลกลางขยายขนาดช่องชาร์จ USB Type-C และแท่นชาร์จไร้สายภายในห้องโดยสารออกแบบให้เก็บเสียงดีขึ้นเพื่อเพิ่มความสบายในการเดินทางไกล ด้านสมรรถนะและเครื่องยนต์โตโยต้าอาจมีการปรับปรุงเครื่องดีเซล 2.8 ลิตรให้แรงขึ้นและประหยัดน้ำมันขึ้น รวมถึงมีแนวโน้มที่จะเพิ่มระบบไฮบริดดีเซลในบางตลาด เช่นออสเตรเลียและเอเชีย โดยเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลเทอร์โบอาจให้พละกำลังราว 204-224 แรงม้าแรงบิดประมาณ 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 6 หรือ 8 จังหวะระบบขับเคลื่อน 4x4 มีโหมดเลือกการขับเช่น Normal Eco Power และโหมดสำหรับทางลุยอย่าง Rock Snow และ Mud ระบบกันสะเทือนมีแนวโน้มปรับใหม่ทั้งหน้าและหลังเพื่อเพิ่มความนุ่มนวลและการทรงตัวโดยเฉพาะการใช้งานในเมือง สำหรับระบบไฮบริดมีแนวโน้มใช้เครื่องยนต์ดีเซลควบคู่มอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อเพิ่มแรงบิดต้นประหยัดน้ำมันลดไอเสียและสอดรับกับส่วนลดภาษีในบางประเทศ ในไทยหากมีการนำเข้ารุ่นไฮบริดอาจมีการพิจารณาตามแผนการผลิตในภูมิภาค แต่ปัจจุบันยังไม่มีการยืนยัน ระบบความปลอดภัยของ Hilux 2026 จะยกระดับให้ทันสมัยขึ้นด้วย Toyota Safety Sense Generation ใหม่รวมทั้งระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนจุดอับสายตาระบบแจ้งเตือนรถตัดขณะถอยกล้องมองรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์รอบทิศทางในรุ่นสูงสุด มีแนวโน้มเพิ่มถุงลมรอบคันรวมถึงถุงลมเข่าและด้านข้างเต็มระบบ ในส่วนของตลาด Toyota Hilux 2026 จะยังคงเน้นจำหน่ายในภูมิภาคอาเซียน ออสเตรเลียตะวันออกกลางแอฟริกาใต้ และละตินอเมริกา ซึ่งไทยถือเป็นตลาดหลักและฐานการผลิตสำคัญ คาดว่าการเปิดตัวในไทยจะเกิดขึ้นช่วงปลายปี 2025 ถึงต้นปี 2026 โดยมีทั้งรุ่นตอนเดียวตอนครึ่งและ 4 ประตูรวมถึงรุ่นแต่งพิเศษ GR Sport และรุ่น High Rider รองรับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และส่วนบุคคลอย่างเต็มรูปแบบ ราคาที่คาดการณ์สำหรับตลาดไทย Hilux 2026 จะเริ่มต้นประมาณ 750,000 ถึง 820,000 บาทสำหรับรุ่นตอนเดียวเครื่องดีเซล ส่วนรุ่น 4 ประตูยกสูงอัตโนมัติอาจอยู่ในช่วง 1 ล้านถึง1ล้าน350,000 บาท หากมีรุ่น GR Sport หรือรุ่นท็อปสุดที่รองรับระบบไฮบริด ราคาสามารถแตะระดับ1ล้าน4แสนถึง1ล้าน6แสนบาทขึ้นอยู่กับภาษีและออปชันที่ติดตั้ง ราคาอาจปรับสูงขึ้นจากรุ่นเดิมเนื่องจากเทคโนโลยีใหม่ ระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้น และต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ในด้านการแข่งขัน Hilux 2026 จะเจอกับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger ใหม่ Isuzu D-Max ใหม่ Mitsubishi Triton และ Mazda BT-50 ซึ่งแต่ละแบรนด์กำลังพัฒนาเทคโนโลยีใหม่เข้ามาต่อสู้กันทั้งในด้านประสิทธิภาพ ความทนทานและความสะดวกสบายในการใช้งานในชีวิตประจำวันโตโยต้าต้องรักษาความได้เปรียบด้วยชื่อเสียงด้านศูนย์บริการ ความอึดของเครื่องยนต์